งขลาครับได้มีการปรับปรุงสถานีรถไฟสงขลาหลังจากไม่ได้ใช้งานกว่า 40 ปี เพื่อเป็นจุดเช็คอินและสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ภายในตัวเมืองสงขลาครับ
สถานีรถไฟสงขลานะคะก็เริ่มที่จะกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งค่ะหลังจากที่การรถไฟแห่งประเทศไทยมีการปิดตำนานเส้นทางการเดินรถสายหาดใหญ่สงขลากว่า 40 ปีมาแล้วค่ะมีการบูรณะสถานีรถไฟสงขลาอายุกว่า 100 ปีหวังให้กลับมาสวยงามเหมือนในอดีตทรงคุณค่าตามรูปแบบเดิมค่ะกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่คลาสสิกค่ะอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาซึ่งขณะนี้นะคะก็มีการนำหัวรถจักรดีเซลโบกี้ผู้โดยสารและตู้บรรทุกสินค้ารวมทั้งสิ้นนะคะ7โบกี้ที่ปลดระวางแล้วนะคะจากสถานีชุมทางหาดใหญ่มาวางประดับโชว์ไว้บนรางค่ะเพื่อให้สมบูรณ์แบบและมีไม้หมอนนะคะรองรางมาวางเตรียมไว้ด้วยค่ะโดยจะมีการซ่อมแซมและพ่นสีใหม่ทั้งหัวรถจักรดีเซลโบกี้ผู้โดยสารและตู้บรรทุกสินค้ารวมทั้งนะคะมีการปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นจุดเช็คอินและสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ภายในตัวเมืองสงขลาตามโครงการฟื้นฟูรางรถไฟของเทศบาลนครสงขลาซึ่งปัจจุบันนะคะสถานีรถไฟสงขลาก็ได้ถูกประกาศขึ้นทะเบียนอาคารสถานที่เป็นโบราณสถานของกรมศิลปากรเมื่อปี 2547 ค่ะ
ซึ่งทางเทศบาลนครสงขลาครับร่วมกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสงขลาได้บูรณะฟื้นฟูสถานีรถไฟสงขลาโดยใช้งบประมาณ 7 ล้านบาทเพื่อให้เป็นศูนย์การเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์แห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาและสิ่งที่อยู่คู่กับสถานีรถไฟอย่างร้านน้ำชาและเจ้าของร้านเคยเป็นพนักงานรถไฟสถานีรถไฟสงขลาได้เปิดร้านขายน้ำชาอยู่บริเวณสถานีรถไฟสงขลาเปิดเป็นเจ้าแรกครับตั้งแต่ปี 2500 หรือกว่า 60 ปีมาแล้วจนถึงปัจจุบันก็ยังเปิดอยู่คู่กับสถานีรถไฟสงขลามาตลอดไม่เคยปิดครับ
นายบัญชาธลุกิจชาวจังหวัดสงขลานะคะก็ได้กล่าวนะคะว่าดีใจค่ะที่มีการปรับปรุงสถานีรถไฟแห่งนี้ค่ะซึ่งจะทำให้ทัศนียภาพหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะบริเวณสถานีรถไฟมีทัศนียภาพที่ดีขึ้นค่ะเป็นจุดที่จะให้ประชาชนนะคะได้มาแวะมาเที่ยวชมค่ะรวมถึงได้ระลึกถึงเรื่องเก่าๆเกี่ยวกับรถไฟของจังหวัดสงขลาที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตจะทำให้เด็กนะคะหรือคนที่ยังไม่เคยได้สัมผัสได้มาชมและจะทำให้บริเวณนี้ได้เป็นจุดแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดสงขลาค่ะ